ได้เวลาพักกลางวันแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยทั้งวันเหงามาก ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยหิวหิว ลมแรงมากทุกคน ได้ยินเสียงไหม นึกว่าพายุ เอาละจ้า ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เลิกเร็วนะจ๊ะ โอ้ย เพราะว่าเป็นวันฝึกงาน เอ้ยไม่ฝึกงาน มาแบบว่าเหมือนเรียนรู้งาน ใช่เสียต้องใช้คำนี้ เป็นวันที่เรียนรู้งานนะคะ เขาก็เลยให้กลับบ้านเร็วจ้า โอเค สนุกมาก ๆ วันนี้ขอบอก <laughs> ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน แล้วคราวนี้เราก็จะไปซื้อของกัน จะไปซื้อของ ซื้อพวกของกินนะคะ เพื่อจะมากินวันพรุ่งนี้ ไปเลยจ้ะ กลับมาบ้านก็รีบไปซื้อของเลยจ้า มาทำข้าวกล่องพรุ่งนี้นะคะ นี่เลย น้ำมันแค่1ช้อนโต๊ะนะคะ ที่เหลือเป็นน้ำมันจากปลานะคะ ที่ไหลออกมา <laughs> นี่เลยจ้า แล้วก็จะผัดไอ้นี่ คลุกกับน้ำมันที่เหลือของเขานะคะ แล้วก็นี่เลยจ้า ก็จะทำมาพริกแกงแดงนะจ๊ะ ปลา และนี่ก็คือกุ้งน้อยนะคะของชาวนอร์ดิกนะคะ หรือว่าชาวสแกนดิเนเวียนนะคะ นี่เลยจ้า อร่อยนะทุกคนแซ่บดี กุ้งเล็กนะคะ แล้วก็จะมีไข่ข้างในด้วยนะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าโรมนะคะ นี่จะให้ดูไข่ โอ้ยอยู่ดีเนี่ยเปิดไข่กันให้ดูไหนดูซิมีใครมีไข่บ้างครับ ขอดูไข่หน่อยนะ จะเปิดให้คนไทยดู นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่เลยจ้า อร่อยมากๆ เดี๋ยวจะกินให้ดู โอ้ สดด้วยนะ ก็รสชาติจะออกเค็มๆหน่อยนะคะ เห็นไหม อร่อยมากค่ะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งวันนะคะ ขอบอกว่าปวดหัวมาก อยู่ดีๆก็ปี๊ดขึ้นมาเลยแนวนั้นนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเช่นกัน ตอนนี้ภารกิจทั้งวันของวันนี้ตั้งแต่ไปทำงานมายันพาลูกไปซ้อมกีฬานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วด้วย ก็เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเอ่ย ข้าวของแพงไหมที่นี่แพง แพง ขอบ่นเลย บ่นเลยว่าแพงค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันยัง balance ค่าครองชีพนะคะ แต่ตอนนี้ค่าครองชีพเริ่มตกนะ เอ้ย เงินเดือนตกนะคะ <laughs> แต่เงินเดือนไม่ได้ลดลงนะคะ แต่ค่าครองชีพมันสูงขึ้น ซึ่ง เขาบอกว่าเขากำลังจะลดราคากันสุดๆเลย เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังแข่งลดราคากันอยู่นะคะ ห้างใน Sweden นะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ก็ขอให้มันลดอย่างนี้ไปนานอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คนสักเดือนสองเดือนก็ยังดีเนาะ คิดถึงคนแก่เลยค่ะ ซื้ออาหารหนึ่งกล่องนะคะ อาหารกลางวันหนึ่งมื้อนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ถ้าใครกินปลานะคะ ราคาถือว่าสูงมากเลยค่ะ ปลาแค่หนึ่งชิ้นเองอะหนึ่งชิ้นประมาณครึ่งของมือนะคะ ประมาณนี้ได้ ก็ถือว่าแพงสำหรับพวกเขานะคะ แพงมาก เพราะว่าเขาได้รายได้น้อยอะค่ะ หลังที่ได้เงินเกษียณนะคะ ไม่ใช่ว่าได้เยอะนะคะ ได้น้อยนะคะ แล้วเขาต้องเสียค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ายา แล้วก็ค่าดูแลด้วยนะคะ ที่มีพวกเราเนี่ยไปดูแลเนาะ เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในตรงนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเขามีค่าใช้จ่าย มีแต่ค่าใช้จ่ายนะคะ รายรับแค่หนึ่งทางนะคะ ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยอะซึ่งเห็นอกเห็นใจอย่างรุนแรง หวังว่าตอนนี้เขากำลังมีนโยบายที่จะลดภาษีนะคะ ภาษีเงินได้นะคะ คอยดูว่านโยบายนี้จะอนุมัติหรือเปล่า ถ้าอนุมัตินี่ก็ถือว่าเยเลยนะคะ เพราะว่าดีต่อท่านหลายคนแล้วก็ดีต่อเราด้วยนะคะ เพราะว่าสงสารคนที่เขามีลูกเยอะอะบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยเขาก็ ก็มีพอมีพอกินไปแบบว่าเป็นรายเดือนแค่เนี้ย แบบคุณภาพชีวิตเขามันขาดหายนะคะ บางทีลูกก็อยากจะไปท่องไปเที่ยว ลูกก็อยากจะซื้อขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ เห็นใจจริงๆค่ะ ยุคนี้ข้าวยากหมากแพงแพง ไม่ใช่หมากแพงนะหมากแพงแพง <laughs> คอยดูค่ะว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ สู้ๆกันต่อไปจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเศรษฐกิจเป็นยังไงเนาะตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะคะ ที่ทุกวันนี้ยังตื่นขึ้นมาและยังหายใจและยังสามารถลุกขึ้นจากบนที่นอนนะคะ และเดินออกไปทำงานเดินออกไปสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าจะดีมากไปกว่านี้ก็ขอให้คุณภาพชีวิตของทุกคนเนี่ย มันจะดีมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเอง ไปแล้วจ้า โชคดีมีชัยพรุ่งนี้มีคลิปอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ